เงินช่วยเหลือค่าทำศพผู้สูงอายุ มีจริงไหมติดต่อได้ที่ไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ การสูญเสียคนที่รักเป็นเรื่องยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีค่าใช้จ่ายในการจัดการศพเข้ามาเกี่ยวข้อง รัฐบาลเข้าใจถึงความยากลำบากนี้ จึงได้จัดทำโครงการเงินช่วยเหลือการจัดการศพผู้สูงอายุ เพื่อสงเคราะห์การจัดการศพตามประเพณีแก่ผู้สูงอายุที่เสียชีวิต และมีฐานะยากจน โดยคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ มีดังนี้ เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีสัญชาติไทย เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ การให้ความช่วยเหลือ ช่วยเหลือเป็นเงินรายละ สามพัน บาท ขั้นตอนการขอรับเงินช่วยเหลือ ผู้ยื่นคำขอต้องเป็นบุคคลที่รับผิดชอบในการจัดการศพผู้สูงอายุ โดยต้องยื่นขอภายในกำหนดเวลา หก เดือน นับตั้งแต่ออกใบมรณบัตร สถานที่ยื่นคำขอ กรุงเทพมหานคร ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานเขต ต่างจังหวัด ยื่นคำขอได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด สำนักงานเทศบาล หรือที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลในท้องที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่อในทะเบียนบ้าน หรือภูมิลำเนาที่เสียชีวิต เอกสารที่ต้องใช้ประกอบการขอรับเงิน ใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้สูงอายุที่เสียชีวิต บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอ บัตรต้องไม่หมดอายุนะครับ สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ยื่นคำขอ โปรดตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดของโครงการกับหน่วยงานอีกครั้ง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง และเป็นปัจจุบันครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปจากช่องของเรา โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ